สมุทรสาครเป็นเมืองเก่าแก่มาแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าบ้านท่าจีน เพราะเป็นชุมชนใหญ่อยู่บริเวณปากอ่าวไทย มีเรือสินค้านานาชาติขึ้นล่องค้าขายกันอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะเรือสำเภาจากเมืองจีน ซึ่งจอดเทียบท่าขนถ่ายสินค้าอยู่เป็นประจำ ต่อมาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ยกฐานะขึ้นเป็นเมืองสาครบุรีเพื่อเป็นเมืองหน้าด่าน ป้องกันศัตรูที่มาจากทางทะเล กระทั่งถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองสมุทรสาคร ซึ่งมีความหมายว่า เมืองแห่งทะเลและแม่น้ำ และกลายเป็นจังหวัดสมุทรสาคร ในสมัยรัชกาลที่หก กระทั่งถึงทุกวันนี้ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน